ส่วนอีกหนึ่งเรื่องจะจบหรือเปล่าล่ะ เพราะตอนแรกเขาบอกว่านี่แหละครับ เป็นจุดเริ่มต้นของการตัดวงจรแก๊งคอลเซ็นเตอร์ตัดไฟ
อืม
ตัดน้ำมันไม่ส่งให้
อืม
ไฟต้องมืดเพราะว่า 90% มันไฟมาจากเมืองไทย ปรากฏว่าตัดไปแล้ว
ค่ะ
สว่างไสวกว่าเดิมหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ต้องดูคุณผู้ชมเพราะว่าเอาไปดูภาพเปรียบเทียบให้เห็นกันชัดๆเลยหลังจากที่มีการตัดไฟฟ้า
ฮะ
5 จุดเพื่อตัดวงจรแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะ ทั้งเมียวดีทั้งท่าขี้เหล็กเป็นยังไงนี่คุณผู้ชมดูซ้ายมือก่อนตัดไฟ 4 กุมภาพันธ์ตอน 1 ทุ่มจะเห็นว่าไฟสว่างมีแบบไฟแบบเป็นแสงเป็นสีนะพอหลังตัดไฟ 5 กุมภาพันธ์ประมาณสัก 1 ทุ่ม 7 นาทีนะคะก็เรียกว่ายังคงสว่างอยู่แต่ก็ไม่ได้เปิดแบบแสงไฟที่เป็นสีแบบเต็มที่นะคะ ส่วนฝั่งท่าขี้เหล็กของเมียนมาตรงข้ามอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายทีมข่าวก็บินโดรนสำรวจเหมือนกันก็พบว่าตามอาคารบ้านเรือนเนี่ยสว่างไสวโดยเฉพาะบริเวณบ่อนคาสิโนแล้วก็บ้านเรือนมีไฟส่องสว่างไปทั่วเลยมีไฟฟ้ากลับมาใช้งานเนี่ยกว่า 90% ต้องบอกว่าจุดนี้ฝั่งท่าขี้เหล็กเนี่ยส่วนใหญ่ ซื้อไฟมาจากสปป.ลาวที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็ใช้ไฟของไทยส่วนหนึ่งใช้ไฟของสปป.ลาวส่วนหนึ่งแต่พอรู้ว่าเดี๋ยวไทยจะตัดไฟใช่ไหมก็มีการซื้อไฟจากสปป.ลาวเพิ่มเติมหลายคนเห็นแบบนี้บอกเอา ตกดึกตัดไฟแล้วเป็นแบบนี้เหรอตั้งข้อสังเกตตัดไฟแบบนี้ตรงจุดหรือเปล่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์เดือดร้อนหรือว่าชาวบ้านเดือดร้อนกันแน่ แต่ที่แน่ๆถ้าเรื่องไฟยังพอหาอะไรแทนกันได้เครื่องปั่นไฟมีแผงโซลาร์เซลล์มีแต่ที่หาแทนไม่ได้แล้วมันกระทบเมืองท่าขี้เหล็กคือผลจากการตัดน้ำมันค่ะหลังจากรัฐบาลห้ามส่งน้ำมันพี่น้องประชาชนเมืองท่าขี้เหล็กเนี่ยเรียกว่าแห่ไปซื้อน้ำมันสำรองกันมาทำให้แต่ละปั๊มในเมืองท่าขี้เหล็กเนี่ยน้ำมันทยอยหมดไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะและการจะขายน้ำมันเนี่ยขายจำกัดให้แต่ละคนไม่ใช่ว่าเติมได้ไม่อั้นไม่ใช่แบบนั้นนะซึ่งแม้ว่าจะจำกัดการขายน้ำมันให้กับชาวบ้านประชาชนแต่ละคนแล้วน้ำมันมันยังไม่เพียงพอต่อความต้องการเพราะหลายเมืองใช้น้ำมันจากฝั่งไทยทำให้วันนี้ทีมข่าวลงไปสำรวจก็พบว่าปั๊มน้ำมันหลายแห่งปิดเลย วันนี้เนี่ยยังมีรถน้ำมันจากบริษัทต่างๆทยอยมาถึงที่อำเภอแม่สายนะพี่ทินคุณผู้ชมนี่ที่เห็นจอดอยู่เนี่ยเพราะว่าบางคันเขาเพิ่งรู้ว่าอ้าวเหรอมีคำสั่งไม่ให้รถน้ำมันข้ามไปเมียนมาเหรอ
ครับ
แล้วรถน้ำมันเนี่ยที่รอส่งอยู่นะ20กว่าคันก็จอดรอตามลานจอดรถริมทาง
ครับ
รอฟังการติดต่อจากชิปปิ้งว่าจะเอายังไงต่อล่ะทีมข่าวก็ไปพูดคุยถามคนขับรถน้ำมันคนหนึ่ง
ครับ
เขาเชื่อว่าน้ำมันในเมืองท่าขี้เหล็กเนี่ยยังไงก็หมดเพราะที่ผ่านมาจะมีรถน้ำมันสลับกันเข้าออกเพื่อไปลงน้ำมันในฝั่งนู้นแต่ละคันเนี่ยเข้ามาเดือนละ 4-5 ครั้ง
ครับ
สลับกันเข้าออกแบบนี้แหละค่ะแต่ละคันถ้าเกิดว่าบรรจุน้ำมันแก๊สโซฮอล์95เนี่ยก็ประมาณ 50,000 ลิตรต่อคันดีเซลก็ 43,000 ลิตรต่อคัน แล้วปั๊มน้ำมันในเมืองท่าขี้เหล็กแต่ละแห่งจะกักเก็บน้ำมันได้ประมาณ 200,000 ลิตร ซึ่งรถน้ำมันที่เข้าไปเติมเนี่ยไปที่กักเก็บน้ำมันจะมีรถน้ำมันทางเมียนมาสามารถถ่ายน้ำมันออกไปส่งต่อยังหัวเมืองต่างๆในเมียนมาได้ค่ะเอ้าฟังเสียงคนขับรถน้ำมันกันหน่อยค่ะ
เรื่องน้ำมันฝั่งพม่าหมดไหมฮะ
มันก็น่าจะหมดแล้วครับ2-3 วันเนี่ยมันต้องหมดอยู่แล้วครับเพราะมันพวกผมวิ่งสวนกันไปสวนกันมาครับ
เขาบอกมานะครับว่า น้ำไฟก็ไม่ติด
แล้วเรื่องน้ำมันเป็นยังไงฮะฝั่งนู้น
เรื่องน้ำมันก็ มันใครไม่จ่ายก็น้ำมันก็ไม่ ออกไม่ได้ครับ
อ๋อน้ำมันปั่นขึ้นไม่ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ตอนนี้พี่ทราบไหมว่ามีรถน้ำมันอีกเยอะไหมที่จะเข้ามาเนี่ยฮะ
ก็น่าจะเยอะอยู่ครับเพราะว่ามันเข้ามาแล้วไม่มีที่จอดเขาก็จอดนอนรายทางกันมาน่าตั้งแต่พะเยาเข้ามาหาแม่สายเนี่ยครับ
10 กว่าวันนี้จะต้องอยู่ไหมฮะเนี่ยฮะ
ถ้ามันลงไม่ได้ก็จำเป็นก็ต้องอยู่แหละครับเพราะว่ามันไปไหนไม่ได้ครับก็ต้องอยู่กับรถตลอดครับ
มีรายงานว่ารถน้ำมันได้มีเอกสารส่งออกทางเมียนมาท่าขี้เหล็กซึ่งมีหมายให้ลงและข้ามแห่งเดียวไม่สามารถย้ายน้ำมันไปลงจุดอื่นได้นะครับแต่หากจะเปลี่ยนแปลงจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงเอกสารด้วยนะครับขณะที่นายรัชชา อุทัยจันทร์ท่านเป็นรองประธานเจ้าหน้าที่บริหารด้านธุรกิจต่างประเทศบริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนหรือ OR ก็พูดถึงกรณีที่นายกรัฐมนตรีมีคำสั่งนะให้หยุดส่งน้ำมันไปเมียนมารวม 5 พื้นที่ว่าพร้อมปฏิบัติตามนโยบายภาครัฐปัจจุบันอยู่ระหว่างรอดูความชัดเจนของแนวทางปฏิบัติโดย OR จะติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดสำหรับน้ำมันที่ส่งออกไปเมียนมามีปริมาณรวมประมาณ 15-20 ล้านลิตรต่อเดือนนะครับโดยลูกค้าจะนำไปจำหน่ายให้กับสถานีบริการน้ำมันในเมียวดีและท่าขี้เหล็กครับ
ซึ่งวันนี้นะคะคุณอ้วนภูมิธรรมเนี่ยก็เดินทางไปตรวจราชการที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากประชุมที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองเพื่อติดตามกำชับการปฏิบัติงานเกี่ยวกับการสกัดกั้นลักลอบลำเลียงยาเสพติดนะบริเวณพื้นที่ชายแดนแล้วก็แก้ปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ตั้งอยู่ในพื้นที่จังหวัดเมียวดีประเทศเมียนมาคุณอ้วนภูมิธรรมก็ยอมรับบอกว่าการตัดไฟเนี่ยมันก็กระทบต่อเศรษฐกิจบ้างกฟผ.บอกว่าหายไป600ล้านบาทก็แค่ 0.1% ส่วนกรณีที่เมียนมาซื้อไฟจากลาวเนี่ยก็เป็นสิทธิ์ของเขาเราไม่มีสิทธิ์ไปห้าม
เกี่ยวข้องกับ ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ นะครับระหว่างเรากับเมียนมาซึ่งต้องคุยกันนะครับ
ฮะ
แล้วก็ยืนยันว่าการตัดไฟฟ้าเนี่ยมีการแจ้งกระทรวงการต่างประเทศประสานแจ้งรัฐบาลเมียนมาให้ทราบเรียบร้อยแล้วนะคะส่วนชเวโกโกนั้นก็ทราบว่าใช้ไฟฟ้าลดลงครึ่งหนึ่งก็เห็นได้ชัดว่ามาตรการของรัฐได้ผลค่ะอยากให้คุณผู้ชมฟังเสียงคุณอ้วนภูมิธรรมในเรื่องนี้สักหน่อยค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย ในตรงนี้ไหมเราคาดการณ์หรือยังเราคาดการณ์อยู่ หลังจากทำไปแล้วเนี่ยเราได้ติดตามก็ทราบว่าแถวชเวโกโกเนี่ยไฟฟ้ามันลดลงไปครึ่งหนึ่งไอ้ส่วนที่เคยสว่างไสวอะไรเนี่ยมันก็ไม่กล้าที่จะมากขนาดนั้นแสดงว่า มันก็ประเมินได้ว่ามีผลกระทบต่อเขาเรายังผ่อนปรนถ้าเขาเอารถเข้ามาแล้วมาเติมรถใส่ถังไปนะครับก็ถือว่าไม่ให้เดือดร้อนเท่าไหร่แต่หลังจากประเมินแล้วค่อยว่าอีกทีแต่ว่าให้เอาถังมาเติมน้ำมันอะไรนี่เราไม่ให้นะครับเพราะฉะนั้นขณะนี้เราควบคุมสินค้าออกทั้งหมด
ก็ยังคงต้องติดตามสถานการณ์กันต่อไปนะฮะคุณผู้ชมครับว่าสุดท้ายเนี่ย เราต้องดูที่ปลายทางใช่ไหม ว่าสุดท้ายเนี่ยความตั้งใจในการที่จะตัดวงจรแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในประเทศไทย
ค่ะ
กับการตัดไฟไม่ส่งน้ำมันแบบนี้มันจะสำเร็จผลหรือไม่ แก้ปัญหาถูกจุดใช่แล้วหรือไม่
ค่ะ
เพราะเท่าที่ดูนะเขาก็ยังปั่นไฟอยู่นะ
ก็
ใช่ไหมน้ำมันก็ไปซื้อจากที่ไหนได้ไฟอาจจะไปต่อจากที่อื่นเข้ามาได้หรือเปล่า จากประเทศเพื่อนบ้านหลายๆประเทศก็เป็นไปได้
ค่ะ เขาบอกว่านี่มันเป็นแค่จุดเริ่มต้น
ถูกฮะเราต้องเป็นกำลังใจให้แล้วก็ต้องดูว่าเราสามารถที่แก้ไขปัญหาได้หรือเปล่านะครับ
นะ ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ